สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะ เอา บรรยากาศยามเช้าๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:42 นาทีนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ ตรงมุมนี้นะคะยัง มีพระจันทร์อยู่นะคะ แต่พระจันทร์มองด้วยตาเปล่าสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ กานะคะ อีกานะคะกำลัง บินเต็มเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหันไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านหนึ่ง ให้เพื่อนๆชมนะคะ เต็มเลยค่ะ เริ่มบินกันเลยค่ะ หันไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นแสงพระอาทิตย์ยามเช้านะคะ ที่กำลังจะ ขึ้นมาอีก ไม่กี่นาทีนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนด้านนี้เป็นพระจันทร์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข กับ การทำงานนะคะ หรือก็ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ